เล่นดนตรีหรืองานอดิเรก ก็ฝึกสติได้แบบง่ายๆ สวัสดีครับกัลยาณมิตรและผู้แสวงหา ผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ใครที่รักงานอดิเรก แบบไหนชอบเล่นแบบไหน ก็สามารถที่จะฝึก สติสมาธิได้ง่ายๆนะครับ กับงานอดิเรกที่เราชอบนะครับอย่างผมก็จะชอบ ดนตรีนะครับ มันเป็นสิ่งที่เราชอบฮะ สามารถที่จะฝึกสติได้ง่ายๆครับ พระพุทธองค์ก็ไม่เคย บอกว่าให้เราเลิกเล่นดนตรีแล้วมาฝึกสตินะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปให้ดูนะครับว่าพระพุทธองค์ เล่นดนตรีอะไรแล้วฝึกสติยังไงนะครับ
ข้าเป่าขลุ่ยมานานหลายปี จนข้าช่ำชองมากกว่าแต่ก่อน ข้าได้ค้นพบความเป็นตัวเอง ถ้าเจ้าอยากเป่าขลุ่ยให้ไพเราะ จงอย่าได้ เพ่งสมาธิไปที่ขลุ่ย แต่จงเพ่งสมาธิมาที่ตัวเอง
เห็นไหมครับ พระองค์ ก็เล่นดนตรีพระองค์ไม่ได้บอกว่า ถ้าจะฝึกสติห้ามเล่นดนตรีพระองค์ก็ไม่ได้พูด แต่พระองค์บอกว่า ถ้าจะเล่นดนตรีให้เพราะ ให้เพ่ง สติ อยู่ที่ตัวเราไม่ใช่ เพ่งสติมาเครื่องที่เครื่องเล่นดนตรีนะครับ พระองค์เล่นดนตรีมาจนพระองค์ช่ำชอง พระองค์อุปมาว่าการฝึกสติก็เหมือนกันครับ ก็ต้องเริ่มจากช้าๆ ไปหาเร็วนะครับพอมันชำนิชำนาญมันก็จะคล่องขึ้น ผมจะยกตัวอย่างอย่างนี้นะฮะอย่าง สมมติว่าเรา จะเริ่มฝึกใช่ไหมครับ สมมติว่าเราจะเริ่มจาก ช้าๆนะครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโด เห็นไหมครับเริ่มจากช้าๆโดเรมีฟาซอลลาทีโด หรือไม่ก็ C D E F G A B C เห็นไหมครับ เริ่มจากช้าๆการฝึกสติให้รู้อยู่กับตัวเองก็เหมือนกันครับ ใหม่ๆมันก็ไม่ชำนิชำนาญมันก็ เริ่มจากช้าไปหาเร็วพอเราเข้าใจแล้วมันก็จะเริ่มไปเร็วขึ้น เห็นไหมครับจะเริ่มเร็วขึ้น เห็นไหมครับ ใหม่ๆแล้วก็เริ่มจากช้าๆก่อนไม่ต้องรีบนะครับ เห็นไหมครับเริ่มจากช้าๆไปก่อน เห็นไหมครับ ใหม่ๆเริ่มฝึกสติเราก็เริ่มจากช้าๆไปก่อน เห็นไหมพอมันชำนิชำนาญมันจะสติมันก็จะกลับ มาอยู่กับตัวเราเร็วขึ้น จากที่มันไหลออกไปข้างนอกบ่อยๆมันก็จะเริ่มกลับมาเร็วขึ้น เหมือนเนี่ยฮะ พอเริ่มเป็นแล้วมันก็จะเริ่ม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พอใหม่ๆใหม่ๆแล้วก็เริ่มจากช้าๆ เห็นไหมครับเริ่มจากช้าๆนี่แหละครับคือการฝึกสติ ง่ายๆ กับ สมาธิสติอยู่กับชีวิตประจำวันนี่แหละ ทำไมถึงพูดแบบนี้ครับ ที่ต้องอยู่สติอยู่กับตัวเราให้บ่อยๆก็เพื่ออะไรครับ เพื่อมันมีภาษามากระทบ ไม่ว่าจะ แรงหรือค่อยเราจะเห็นมัน ไม่ว่าจะมากระทบทาง ตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ มันจะเห็นเร็วขึ้น แต่ถ้าเราไม่เห็นเลยมันก็จะไหลไป ไม่หยุด ทำไมถึงต้องหยุดครับเพราะถ้าไม่หยุดเราก็จะไม่เห็น ความว่าง ความว่างที่มันอิสระ ความว่างที่เราไม่ใช่พูดกันเล่นๆนะครับ ไม่ใช่สักแต่ว่าพูดพูดพล่อยๆท่านต้องเห็นมันจริงๆครับความว่างตรงนั้น ไม่เป็นไรครับ อย่าเพิ่งไปอยากได้ความว่างตรงนั้นเอาตรงนี้ให้ได้ก่อน สติอยู่กับตัวเองให้บ่อยๆก่อน เนี่ยเอาให้มันอยู่กับตัวเองบ่อยๆ เห็นไหมครับ พอเริ่มชำนิชำนาญมันก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะเริ่มเร็วขึ้น ง่ายๆอย่างนี้แหละครับธรรมะ ใช้ฝึกสติกับงานอดิเรกเรานี่แหละครับ ง่ายที่สุด รีบกลับมาอยู่กับใจตัวเองให้เร็วที่สุด คนที่ปรารถนา หนทางสู่การพ้นทุกข์ นี่แหละครับ การฝึกสติง่ายๆไม่ว่าท่านจะฝึกอานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่ยืนเดินนั่งนอนอะไรก็แล้วแต่ หรือท่านจะไปฝึก จับเชือกของอาจารย์หญิงท่านหนึ่ง นั่นแหละครับ ฝึกเพื่ออะไรครับ ทุกอย่างดีหมดครับมันเป็นอุบายที่ทำให้เรา อยู่กับตัวเอง เพื่อให้เราเห็นความคิด ความคิดนี่มันหยุดความคิดนี่มันหยุดไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องของสังขาร มันคิดตลอดคิดทั้งวันวันหนึ่งเป็นร้อยร้อยหมื่นหมื่นพันพันเรื่อง ผมไม่ได้บอกว่าให้ท่านหยุดความคิดไปซะทุกเรื่องนะครับ หยุดความคิดที่มันจะไปก่อภพก่อชาตินะฮะ แต่ความคิดที่เราจะต้องใช้ชีวิตประจำวันเราก็ต้องใช้นะครับ อย่างหุงข้าวอาบน้ำซักผ้า หรือชีวิตในการทำงาน เราก็ต้องใช้ความคิดครับ แต่ความคิดที่มันจะไปก่อภพก่อชาติที่มันจะไป เบียดเบียนคนอื่นนั่นแหละครับที่เราจะต้องหยุดมัน สติที่มันไม่เป็นธรรมชาตินั่นแหละฮะความคิดที่มันไม่เป็นธรรมชาติ ความคิดที่มันจะไปก่อภพก่อชาตินั่นแหละครับ ที่เราจะต้องกำจัดมัน หยุดให้ได้ครับ ช่องว่างในที่คับแคบ จำคำนี้เอาไว้ให้ดีนะครับช่องว่างในที่คับแคบ ผมจะสอนธรรมะเข้มข้นมากขึ้นนะครับ เพื่อให้ท่านเห็นช่องว่างตรงนี้ แล้วหยุดมันได้ นะครับ ฝึกครับฝึกจาก นี่แหละครับ นี่ครับเริ่มจากง่ายๆนี่แหละ เนี่ยเริ่มจากช้าๆ ไปหาเร็ว วันนี้มันอาจจะได้ มีสติสัก5 ครั้งพรุ่งนี้มันอาจจะได้10 ครั้งมะรืนมันอาจจะได้20 ครั้ง จนวันหนึ่งมันเป็นอัตโนมัติ ของความรู้สึกตัว รู้สึกตัวทั่วพร้อมนั่นแหละครับ อาการรู้สึกตัวนี่แหละรู้สึกตัวแบบธรรมชาติที่ไม่มีการจดจ่อไม่มีการเพ่งนี่แหละ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน ไม่ว่าท่านจะเดินจงกรมหรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ฮะนั่นคืออุบายให้ที่เราจะกำจัดความคิด มันเป็นอุบายของครูบาอาจารย์ท่าน ทำมาดีแล้วครับ แต่ท่านต้องรู้ว่าที่ฝึกไป ไม่ว่าจะเดินจงกรมอานาปานสติ หรือสติปัฏฐานสี่ ยืนเดินนั่งนอนอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างล้วนเป็นอุบาย ที่จะ ต้อง ให้เราพบอะไรสักอย่างหนึ่งสิ่งที่พระพุทธเจ้าชี้ให้เราเห็น เหมือนกับ ท่านอาจารย์ตักมอสอนพระชาวจีนแล้วครับ พระอาจารย์ตักมอบอกว่า ต้องรู้ว่าฝึก สติไปเพื่ออะไรนั่งสมาธิไปเพื่ออะไร อาจารย์ตั้งมอฝนกระเบื้อง ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊ก พระชาวจีนก็ถาม ท่านอาจารย์ทำอะไร ท่านอาจารย์ตั้งมอก็บอกฝนกระเบื้องให้เป็นกระจก พระชาวจีนก็หัวเราะ มันจะเป็นกระจก กระเบื้องมันจะเป็นกระจกได้ไง พระอาจารย์ตั้งมอก็บอกว่า เอ้า แล้วที่ท่านนั่งสมาธิภาวนา มันจะบรรลุได้ไง พระชาวจีนเอ๋อเลยครับ นั่นแหละครับ พระอาจารย์ตั้งมอก็บอกว่า ต้องรู้ ว่า ทุกอย่างอยู่ที่ใจ ทุกอย่างเกิดที่ใจจึงต้องดับที่ใจฮะ ก็คือดับที่ใจแหละก็ที่ความคิดตัวเรานี่แหละ ทุกอย่างเราคิดเรามโนขึ้นมาเอง ทุกอย่างมันเป็นจริงเป็นจังหมดเลย เพราะเราคิดเอา ทำไมเราจะหยุดความคิดแล้วออกมาจากมโนตรงนี้ได้นั่นแหละ ผมจะเข้มข้นมากขึ้นนะครับ กับการชี้ให้ท่านเห็น วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ ขอให้ทุกท่าน ที่ต้องการประสบมรรคผลนิพพานก็ขอให้พบมรรคผลนิพพานโดยเร็ววัน นะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุครับ สวัสดีครับ